สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP พิเศษนะครับคลิปนี้นะครับมีพระเก่าๆที่สวยนะครับมาใหม่ๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ ของเข้านะครับสดๆร้อนๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เป็น EP พิเศษนะครับไม่มีเลขนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรนี้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ 0620792526 ครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ ชมพระเก่าๆสวยๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จเลยนะครับเป็นพระยอดนิยมตลอดกาลนะครับจักรพรรดิแห่งพระเครื่องพระสมเด็จยอดนิยมลงรักปิดทองเก่าครับ เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับพิมพ์สวยเนื้อสวยและงดงามครับแห้งมากๆนะครับ พระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าครับ สวยสมบูรณ์นะครับรักและทองนะครับสวยเดิมนะครับพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆองค์ที่1ครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระสมเด็จองค์ที่1ต่อกันด้วยองค์ที่3ของรายการนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะ3ชั้นครับ แต่เนื้อเก่าแห้งเดิมๆครับพระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่3สีสวยเก่าๆคมๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆเข้ามาใหม่ครับองค์ที่3ราคาเบาๆนะครับราคาไม่แพงนะครับแต่ละรายการครับ พระสมเด็จเก่ามากครับ เนื้อเก่าแห้งสวยครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับจบงานเหมาล่าสุดครับพระสม ต่อไปก็มาชมพระกุนะครับเป็นพระนาคปกลพบุรีสนิมแดงครับนานๆมาทีนะครับเนื้อสวยเก่าจัดครับ พระนาคปก ลพบุรีนะครับสนิมแดง เนื้อเก่าๆแห้งๆเดิมๆครับ สนิมแดงเก่าจัดนะครับให้ชมกันชัดๆนะครับนานๆมาทีนะครับพระนาคปก เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณครับ กลุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดลพบุรีครับ สนิมแดงนะครับสวยงดงามนะครับ มีหน้ามีตาครับพระนาคปก เนื้อตะกั่วสนิมแดงยอดนิยมครับ จังหวัดลพบุรี พร้อมกับข้าวเก่าๆที่สวยเดิมๆนะครับพระนาคปกยอดนิยม บ้านๆเก่าๆครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ มาพร้อมกับพระหูยานนะครับ ของบ้านๆเก่าๆนะครับหลายร้อยปีนะครับอายุนะครับองค์นี้เป็นพระหูยานลพบุรีเนื้อชินครับ เจ้าของเดิมเจาะรูคล้องใช้นะครับคนโบราณครับ ตกทอดกันมานะครับ ได้สวยงามครับ พระหูยานลพบุรีเนื้อชิน เป็นเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้นะครับแก่ตะกั่วนะครับเนื้อชินเงินครับพระหูยาน งานวินเทจเจาะรูคล้องใช้สมัยเก่าครับ มีเสน่ห์ พระเก่าเก็บโบราณนะครับมาใหม่ครับพระหูยานลพบุรีพิมพ์ใหญ่ กุเก่าเมืองลพบุรีครับ มาพร้อมกับพิมพ์เล็กนะครับไม่ค่อยเจอนะครับพระหูยานพิมพ์เล็ก เนื้อสวยงามมากครับ ลพบุรีนะครับเก่าสวยๆครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับพระหูยานลพบุรีพิมพ์เล็กครับ ผิวสวยงามและมีเสน่ห์สุดๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับเนื้อดินครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับจังหวัดลพบุรีเนื้อดิน พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ เมืองลพบุรีครับเนื้อดิน ไม่ค่อยเจอนะครับส่วนใหญ่เจอแต่เนื้อชินครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระยอดขุนพล ลพบุรีครับ มีลาดำนะครับตามตำรานะครับแล้วก็คราบกุเก่าเกาะติดแน่น จะเห็นคราบกุนะครับกระจายอยู่ทั่วครับ และองค์พระนะครับจะมีลาดำนะครับตามตำราพระกุโบราณนะครับ ส่วนใหญ่จะมีลาดำ ติดตามองค์พระครับ พระยอดขุนพลเนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินเงินเก่า สภาพยังสวยครับพิมพ์เล็กนะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆพระยอดขุนพล เนื้อชินเงินครับ สวยงามนะครับท่านใดที่ชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สุดยอดความเก่าและสมบูรณ์ครับมาใหม่ล่าสุด พระยอดขุนพลลพบุรีพิมพ์เล็กครับเนื้อชินเงินเก่า ของบ้านๆนะครับเหมาออกมานะครับท่านใดที่ชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญเก่าหายากของวงการนะครับนานๆมาทีนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ แต่องค์นี้พิเศษนะครับหูเชื่อมนะครับเป็นทองแดงครับ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่2469ครับ หลวงปู่ขาวยอดนิยมนะครับวัดหลักสี่ ขอบกระบอกครับ หลังยันอักขระนะครับสุดยอดเกจิเก่า แห่งกรุงเทพมหานครนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ขอบกระบอก หลวงปู่ขาวครับวัดหลักสี่ ซึ่งเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ ประสบการณ์สูง แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับหลวงปู่ขาววัดหลักสี่2469ครับ สวยงามนะครับและมีเสน่ห์มากนะครับ ต่อไปก็มาชมภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมนะครับปี13ยอดนิยมครับด้านหน้าก็จะมียัน10ติดที่สังคติท่านนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ เป็นภาพถ่ายเลี่ยมพลาสติกโบราณครับเลี่ยมเก่านะครับประมาณปี13ครับภาพนี้นะครับ หลวงพ่อพรหมนั่งบริกรรมคาถาครับวัดช่องแคอำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ครับ สวยงามมากนะครับตัวจริงสวยเดิมนะครับ หุ้มเก่าด้านหลังครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ EP พิเศษนะครับ ไม่มีชื่อตอนนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อชินตะกั่วลงรักปิดทองเก่า กุวัดเลียบนะครับ กรุงเทพมหานครครับ ซึ่งเป็นพระกรุชื่อดังนะครับ วัดเลียบ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ตะกั่วสนิมแดงนะครับ หลังกาบหมาก เกิดจากการกดพิมพ์กับกระดานนะครับ เป็นพิมพ์ยืนอุ้มบาทนะครับ พระกุวัดเลียบกรุงเทพมหานครครับ การประวัติการสร้างก็จะอยู่น่าจะอยู่ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงลงรักปิดทองเก่าโบราณครับ สุดยอดหายากนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ พระกุเก่าโบราณนะครับ วัดเลียบกรุงเทพมหานคร ต่อก็ได้เหรียญหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญหลวงพ่อดูวัดสแก เหรียญยอดนิยมครับ รุ่นหนึ่ง เหรียญนี้สร้างประมาณ ปี 20 นะครับ หลวงพ่อดูนะครับ หลวงพ่อทวด หลวงพ่อดูสร้างครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆมากันแล้วนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาพิเศษ เก่ามากๆครับ หลวงพ่อดูวัดสแกนะครับ เหรียญยอดนิยมรุ่นแรกครับ ต่อก็ได้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม